อ่ะสวัสดีครับมาเจอกับรายการ deadshowtv กันอีกแล้วนะครับผมตบมือหน่อยแล้ว วันนี้เรามาอยู่กับเกม Racing Master เป็นเกมใหม่ ที่เปิดให้ทดลองเล่น เลยให้กราฟิกมาโดดเด่นและสวยมาก ผมก็ได้เล่นไปนิดหน่อยแล้ว ก็ถือว่า แต่งตัวนะครับด้วย เบ้าดำด้วยเบ้าลึกด้วย เดี๋ยวผมไปจัดกล่องสีเหลืองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัดภาพมาใหม่
Two thousand years later.
มาถึงก็ไปสุ่มก่อนเลย สายฟรีอยู่แล้ว ฟรีอยู่แล้วรออะไรอยู่ ไปเลย มีสีม่วง มีปีก อะไรเนี่ย อันนี้ Volkswagen Fifth Audi Volkswagen Audi e-tron จี ที อ่านถูกปะวะ เออช่างมัน เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ สามห้าศูนย์ แซด หืม ตรงนี้มา Dodge Challenger ดิครับ อ๋อ รถแหล่ รถแหล่คือ ก็ประมาณเนี้ยท่านผู้ชม สาย สายพลังทูก็แดกเป็นทุ่ง สำหรับเกมนี้ เห็นมันเป็นของ Unreal Engine สี่ ด้วย ไม่ใช่หรอก ก็เลยลองเข้ามาดูความสมจริงมันหน่อย ที่ของเราให้อัพมีอะไรให้เล่นเยอะแยะ ผมก็ไม่รู้ว่ากดตรงไหนอะไรยังไง เจอเจอกันตรงไหนอะไรยังไงเลย อันนี้คืออะไร อ๋อ รู้แล้ว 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 ให้เอารถเราไปวาง แล้วเราจะได้ไอตัวนี้มา ยู ไอ หน้านี้มันคือหน้า เราจะได้ดิสเบรกมา เออ เอาไว้อัพเมืองเราท่านผู้ชม เออ ไปเดี๋ยวเราไปลงแรงให้ดูกันดีกว่า โอเค let's go solo ranking เอออันนี้มันคลาส extreme เหรอ คลาส extreme หอยแครงเหรอ จากัว อันนี้ป่ะอันนี้ก่อนกัน เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราไปใช้อันนี้ดู คือออกตัวมันจะมี มันจะมีออกหลอดให้ออกนะ ออกตัว ถ้าอยู่ใน วงหลอดไปแล้วก็ จะออกตัวได้ดีขึ้น ไปน้องพี่มาแล้วพี่สิบสี่มาแล้วสองร้อยแล้วอ๋ออ๋ออ๋อดี ลากไปเลยลาก ไปที่หนึ่งอยู่หน้า ที่หนึ่งอยู่หน้า ยังไง ยังไง เอาดี ที่หนึ่งอะครับ ด้วย Aston Martin นี่ ประเทศไปไหนเอากดไลค์กดไลค์ โอ้ถือว่าผมไม่เคยกด เล่นรถยี่ห้ออื่นเลยที่เล่นมาเนี่ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนเปลี่ยนคันเล่นมั่ง เดี๋ยวผมขอไปดูไอ้นี่ก่อนดิ setting อะ ทำไมมันถึงข้างแล้วแล้วทำไมมันชอบ ชะลอเอง ผมไม่ชอบเลย มันไม่เลียวอ่ะ ปิด motion blur ไป ดูกัน อ่ะมาลองใช้เป็นไอ้นี่ Lamborghini Huracan อืมอย่างสวย นี่ขอชมหน่อยดิ Unreal Engine ที่มันสวยจัด อยากเล่น Unreal Engine ห้าชิบหายเลยอะ แต่พอดีไม่มีผู้สนับสนุนให้เล่น อ๋อ เจอออกตัวว่าวแล้ว น่ะ น่ะมันช้า จะเข้าชนกำแพงอะไรแบบนั้นมันช้า เราก็ปิดไปหมดแล้วนี่หว่า มันลดความเร็วเอง มันก็เลยทำให้เราดูการการเล่นมันไม่สมจริงเท่าไหร่ ไปดิ แรงยังกากอยู่เพราะงี้แหละ เจอบอท ทำไงได้ฝีมือเราปานกลาง เดี๋ยวไปดูไปดู modify รถกัน Evo สิบเลย Mitsubishi Lancer เนี่ย แต่มันมีเพิ่มเลเวลเนี่ย สายพลังทูนี่ชอบเลยแหละ บอกเลย นี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชมเข้าไปที่คาตรงนี้ ซ้ายล่างแล้วกดที่รถ แล้วที่เราจะแต่ง นี่ไง body kit เห็นไหม ยังล็อกอยู่ โอ้โห ใช้ ปลดล็อก สองร้อยแปดสิบแปด เพชร อ๋อ body kit เหรอ เดี๋ยวเราไปดูหน้าอื่น ก่อนดีกว่า อ่ะ body มีอะไร ไม่มีอะไรเลย สปอยเลอร์ สรุปแล้วคันนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ body kit กับสปอยเลอร์ให้แต่ง แล้วก็ กันชนหน้าไม่มี bumper skirt body หลังอะไรแบบนี้ไม่มีเลย ไม่รู้รถคันอื่นจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเสร็จแล้วแล้วกัน สปอยเลอร์มันจะสูงไปไหนวะเนี่ย บินได้เหรอ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่แต่งรถเสร็จเลยเลยกัน
Two thousand years later.
ในที่สุดก็แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม สีทั้งหัวมัน ไป เดี๋ยวไปกันอีกสักหนึ่งสนามเหมือนกันนะ ไปเลยเพิ่งโมมาสดๆเมื่อกี้ Ladies and gentlemen อื้อหือมันรีบนะ ออกอุณหภูมิที่เป๊ะอื้อหือแรงมา น้อง อะไรของมันเนี่ย โอ้โห ที่สามว่ะท่านผู้ชม ยังงงกับการเข้าโค้งเข้าโค้งอยู่ อยู่ดีมันก็ดีดออกจาก ไอ้นี่เฉยเลยอ่ะ พี่กั้ง งงมากเลย โอเคก็ประมาณนี้นะผู้ชม ไว้เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ บายครับผม